เดี๋ยวเราก็ต้องหาที่จอดรถกันนะครับ
บะหมี่ไปเลย
<laughs>
บะหมี่ เออทำไมเร็วจังเลยมีขากลับมันไปนั่นน่ะ มีขากลับมันเร็วไอ้อด
นี่ครับ
มีที่จอดตอนตรงนู้นอ่ะ
นี่เป็นสะพานนะไงคนเดิน
อืมคนเดิน
เขาเรียกอะไรนะ ตลาดน้ำบ้านใหม่เหรอไม่บ้านตลาดเก่า ตลาดเก่า ตลาดบ้านใหม่ เออ ไม่ตลาดเก่า ตลาดบ้านใหม่ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ นายโจจากช่องหยั่งแจ่มนะครับ วันนี้เราจะพามากันที่ตลาดบ้านใหม่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมือง นี่นะครับ เรามาถึงแล้วนะครับข้างหน้า เดี๋ยวเราก็ต้องหาที่จอดรถกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ รบกวนติดตามให้ด้วยนะครับ ที่อยู่มุมด้านล่างขวามือนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
ดีตอนนี้มีรถว่างมาตอนเช้าขับรถผ่านมาไม่มีว่างเลยนะ
ใช่เราเคยเคยผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วแหละ มันไม่มีที่จอดรถ
ไม่มีที่จอดรถจริง
แต่เหมือนวันนี้วันนี้ดีนะ ที่จอดรถมี ไปหาของกินกันเหรอ อืม หาของกินนะครับเรามาถึงข้างหน้าแล้วครับ
ไม่ต้องแล้วเราเข้าตรงนี้ไปง่ายๆไปเล่าหมูหรอก
อืม
ใต้ตลาด
อืม ก็เหมือนนั่นนะตลาดนะไทยเขาเรียกอะไรนครเนื่องเขตนะไม่ต้องเนาะ
ไม่พี่เราไปนู่นดิ
คลองสวน
ที่คลองเออคลองสวน
ตลาดร้อยปีคลองสวนนะ เอาอะไร
ขนมไข่
จอเปล่า
ก็เราดูข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาซื้อ ไข่ไหมจ๊ะ
คืออารมณ์เดียวกันเลยนะ เหมือนตลาดที่ฝั่งนู้นน่ะร้อยปีคลองสวนน่ะ มีพุทรา นั่นทำไมภาพมันหน่วงหน่วง
ต้องพูดไอ้นี่
นี่ต้องไปทางนี้ ต้องไปทางซ้าย
จริงๆเราต้องไปทางนู้น
เหมือนมันหน่วงหน่วงภาพ เหมือนภาพมันหน่วงหน่วง
มะม่วงกินไม่ได้เหรอ มันเป็นแป้งนะเขียวหวยอ่ะเอ็งลองทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะเป็นแป้ง
เนื้อแดดเดียว
กินมากไม่ได้ จ๋า
มันกุยช่าย
ทีอะไรอ่ะ
อืมที่อยู่ถามป่ะ
โอ้ยดีใจ อ่า
เรามีอาหาร เชิญด้านในได้นะคะ เรามีห้องแอร์อากาศแอร์เย็นเจี๊ยบมีโซน open air ริมน้ำบริการเข้ามาบรรยากาศรับประทานอาหารและเครื่องดื่มนะคะ สวัสดีค่ะ
ออกเลยเดี๋ยวคนนั้นเด็กคนนั้นซื้อไปไม่กินมือเราซื้อไปนี่ขนาดเออสองโล
ข้าวซอไง ที่พี่สาวเอามาจากภูเก็ตได้
เออเนาะ
ข้าวซอ
ทำแล้วมันแข็ง เออไม่ใช่เขาสั่งแล้วมันเอาแข็งๆไปให้เขา
ไข่เปลี่ยนไม่รู้กี่เจ้าแล้ว
อืม
ซื้อที่สะพายเสา ไข่เป็ดเสียทีนึงซื้อลูกละบาทแล้วต้มแล้วหดแล้วขึ้นคู่ไข่เขาไข่ ไข่
น่าจะสุดแล้วมั้ง <laughs> มีประมาณเนี้ย
ตลาดยังไม่รู้ใหญ่จ้า
อืม ให้จ้า เขาขายลูกเท่าไหร่
ไม่รู้
ตะกี้ข้างหน้าเขาขายเท่าไหร่ หก ลูกละหกป่ะ ใหญ่ โอ้ไปได้เรื่อยๆเลย มีศาลเจ้าจีนอยู่ อืมจะเดินตรงไหมอะ
ชิมได้เลยนะครับชิมได้ ชิมก่อนซื้อทีหลัง
ได้ค่ะ ห้าร้อยเชื่อ
ขายไงครับเนี่ย
ราดแยกคะ
ไล่ไปเลยครับ
โหยาวเลยมะนุ่ม
แม่
ต้องไปยาวเลย
พอเดือนกันยามันพา พี่สาวนี่พา นี่มาเป็นแม่เลี้ยง
ฮะ ไทยโบราณ
เออ
คุณเชียงอ่ะ คุณเชียงคู่เล็กเอาไหม ฮะ ที่แพ็คครั้งหนึ่งไม่รู้ครึ่งโลได้มั้ง
อืม
เขาเขียนเจ็ดสิบห้า
ครึ่งโลก็เจ็ดสิบห้าครึ่งโล
อืม โอ้ยาวไปถึงไหนเนี่ย ที่เราเราเห็นจริงป่ะ เลงยัง
เออ
เราไม่ได้เลงเลยเหรอ
เนี่ย
อืมป้ามันหน่วงๆเนาะ เออกุนเชียงปลาไหมล่ะ ครึ่งโลร้อย ตรงนั้นเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเนาะ
อืม
ที่ที่อะไรนะบ้านบ้านสวนอ่ะ แวะไหม หมดแล้วสุดแล้ว
สุดแล้วไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเปล่า เปล่า
เออนั่งกินก๋วยเตี๋ยวป่ะตรงเนี้ย
ฮะ นั่งกินเย็นๆเนี่ยเอาป่ะ เอาป่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสั่งเลย บรรยากาศดีด้วยเอาบะหมี่
สั่งเอา
บะหมี่น้ำต้มยำ
ร้าน
เฮ้ยเอาอะไรเอาก๋วยเตี๋ยว เอาอะไรบ้าง
เอาเล็กน้ำ
เอาบะหมี่น้ำต้มยำ แล้วก็เล็กน้ำเล็กน้ำต้มยำป่ะ
เล็กน้ำ ไม่ต้อง
เล็กน้ำ เฮ้ยเราต้องจดหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่เป็นไรค่ะจดแล้วค่ะ
ครับ บะหมี่น้ำต้มยำ
เล็กน้ำใส
แล้วก็อะไรเรา
มีมีน้ำ โอ้มีเอาเส้นวุ้นครับ วุ้นเส้นมีไหม มีน้ำตกไหมครับ เอาน้ำใส ครับ
สำหรับท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับเชิญทุกท่านนะครับอย่าลืมเข้ามาเลือกซื้อสินค้าต่างๆนะครับได้ตามอัธยาศัยนะครับตามจุดให้บริการต่างๆของตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วของเราแห่งนี้นะครับ
อ๋อนี่ไง ไอ้แบท อืมนี่ไงมีนี่ไง
ยังมีของดีของอร่อยมากมายนะครับที่ด้านหน้าโซนตลาดบนและที่ด้านหน้าโซนตลาดบ้านใหม่
หอยทอด
ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อนะครับและอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมล่องเรือพายวัดพระนองกระจกซึ่ง
หอยทะเล
เอาเส้นวุ้นเส้นเราปะ
มีเก่าแก่มากกว่าร้อยปีแล้วนะครับท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านยังจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตบนสายน้ำของชาวคลองบ้านใหม่และค่าบริการไปกลับเพียงแค่ท่านละ
สั่งแล้วใช่ไหม
ยี่สิบบาท แต่สำหรับท่านนักท่องเที่ยวนะครับท่านที่มีความประสงค์จะไปสักการะองค์พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามนะครับท่านสามารถเดินไปลงทะเบียนที่ท่าเรือตรงหน้าตลาดบน ในราคาไปกลับผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท แล้วน้องที่มีอายุไม่ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาเราจะลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ท่านละ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เมื่อกี้ถ้าจะกินข้างในเขาก็มีเนี่ยยื่นออกมาทางนี้
มีหลายเจ้าตรงนั้น
ใส่เจ้าเห็นแล้วล่ะ
อืมแต่ตรงนี้ก็ได้มาสุดแล้ว
แต่คนเยอะนะ
คนหนัก
คนมันเยอะไม่เอาเดี๋ยวเอาที่โล่งๆดีกว่า
ยินดีต้อนรับท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านและครอบครัวที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับสำหรับท่านนักท่องเที่ยวนะครับในวันนี้นะครับท่านที่กำลังเดินท่องเที่ยวกันอยู่ที่ตลาดบ้านใหม่ของเรานะครับ
เอาไม่เอาน้ำเหรอ
เออจะล้มแล้วจะล้ม
อาเชิญเชิญทุกท่านนะครับ
เดี๋ยว
แล้ว
ในวันนี้
รอครก
ตัวนี้
อย่าลืมมาแวะชิมและเลือกซื้อนะ
ตอนนี้จ้ะ
อ่าตัวนี้
ครับ ร้าน
อ่าตัวนี้
ขนมไทยบ้านตัวนกนะครับจำหน่ายขนมไทยสูตรตำรับโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมกรอบเกขนมหัวเราะขนมต๊อกจอกและทางร้านนะครับยังมีสินค้าแนะนำนะครับอย่างน้ำผึ้งดอกไม้ป่าจากจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นน้ำผึ้งดอกไม้ป่าจากติดต่อสอบถามสั่งซื้อนะครับและพร้อมบริการจะส่งไปที่เบอร์โทรนะครับ
กินกัน
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด เก้า แปด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด เก้า แปด ห้า ที่ร้านขนมไทยบ้านตัวนกนะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับท่านนักท่องเที่ยว ท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางเข้ามานะครับในวันนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกันแล้วมาเที่ยวที่ตลาดบ้านใหม่
บะหมี่ไปเลย
วันนี้อย่าลืมมาแวะกันที่ร้านจุกพีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับแป้งเหนียวนุ่มซึ่งมี
<laughs>
บะหมี่
ไส้ที่ได้เลือกชิมถึงสิบสี่ไส้
ก็ตะกี้เขาบอกพี่เขาบอก
ส่วนร้อนๆข้าวต้มส้มกลมกล่อมและน้ำจิ้มสูตรอาม่าราคาถูกใจถูกหลักอนามัยนะครับร้านจุกพีเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ตลาดบนตลาดบ้านใหม่
เลขน้ำ
อันนี้อะไร
เมืองแปดริ้วไม่มีสาขาซึ่งทางร้านยังมีเมนูหาทานยากนะครับไม่ว่าจะเป็นผัด
เล็กน้ำ ต้มเล็กน้ำ
อืมเล็กน้ำ
เรือโป๊ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่และรวมไปถึงเมนูใหม่อย่างขาไก่หมูซุปเปอร์มันทุกท่านได้เลือกชิมนะครับติดต่อสอบถามนะครับสั่งซื้อนะครับ
ไอ้นั่นบะหมี่
และสำรองที่นั่งได้ที่หน้าเพจจุกพีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อตลาดบ้านใหม่นะครับ
ทำไมมันกระเป๋าดูดิ
กระเป๋าขึ้นเครื่องเหรอรอโหลดเหรอ
อืม
สนามบินไหน
สุวรรณภูมิ
ต้นกินก่อนเลยเดี๋ยวมันจะอืด
ไม่ทำอะไร
เมนูก๋วยเตี๋ยวหมูช่อ
จำ
จำไทย
นะครับ
ไทย
สัมผัสบรรยากาศบริเวณหัวโค้งน้ำบางปะกงได้นะครับที่ร้านสุดตลาดร้านลุงจอร์ดท่านใดที่สนใจครับเดินไปบริเวณสุดตลาดนะครับที่สุดร้านสุดตลาดร้าน
ที่สองเมตร
ลุงจอร์ดเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบช่อนะครับและที่สำคัญครับในวันนี้จะได้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับอย่าลืมเข้ามาแวะชิมกันที่ร้าน ป้าอ้วนนะครับมาแวะชิมขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไทยหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับเดินลองไปแวะกันได้และที่ที่ร้านลอดช่องแม่วง
ก็จะมีช็อกโกแลตชาไทยมันม่วงเผือกมะพร้าวอ่อนครับไข่เค็มฮอกไกโด
ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้พร้อมบริการสั่ง จองนะครับรวมไปถึง
เอามะพร้าวอ่อนกัน
มีขนมปังปิ้งเหรอ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ลอดช่องไทยที่อร่อยที่สุดในเมืองแปดริ้วต้องที่ร้านลอดช่องแม่วงนะครับที่สำคัญในวันนี้อย่าลืมเข้ามาแวะชิมกันที่ร้าน
มีโซน open air ริมน้ำบริการเข้ามาถ่ายรูปชม
ฮะ
ที่เขาจะเดิน
บรรยากาศรับประทานอาหารและเครื่องดื่มกันนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ร้านบ้านใหม่สตอรี่โฮมคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ เรามีอาหารและเครื่องดื่มบริการเชิญด้านในได้นะคะ เรามีห้อง
มีบริการพายเรือด้วยเหรอ
มีโซน open air ริมน้ำบริการเข้ามาถ่ายรูปชมบรรยากาศรับประทาน
อืม
อืม
อาหาร
นั่งอ่ะนั่งเรือ
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ
บอกว่าไม่เอา
พายเรือชมคลอง
ชิมได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเราทำเอง ไข่เค็มอร่อย
เดี๋ยวเราก็ เอาไหม
เอาเดี๋ยวรอร้อนๆดีกว่า
อาชิมมีชิมทุกอย่างครับ
ข้าวมันกุ้ง อร่อยมากเจ๊ทำเอง กุ้งตัวใหญ่ด้วย
เนี่ยรอ รอเนี่ยสองกล่อง
จอสอง
เอาเลยชิม
แบบนี้ อย่างละชุด อย่างอย่างละกล่องเลย
ลืมไม่ทันเลย
นี้อย่างละสองกล่องเลยโอเค
เฮ้ยไหนอ่ะ
แม่หอยจ้อมาอีกสองกล่อง เข้ามากุ้งนะครับ
เจ๊นี่ก็สองกล่อง
เออน้องก่อน
อ่ะสนุก
จอสองถ้ามันกุ้งสอง สี่ห้า จำหน้า
นะ เราทำไม่ต้องหรอ เราล็อกแน่น
ทำเองเหรอคะ
ตอนนี้ที่
งับให้หน่อยแป๊บ กล่องละหกสิบทุกอย่างเลยเหรอ
สามร้อยหก
ผักออกด้วย
สิบ สี่ร้อย
เฮ้ย
สี่ร้อยสี่สิบ
เฮ้ย แบงค์ห้าร้อยนะ
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ห้าร้อยเออ
เอาละมึงลุงรัวแล้วมึง
ร้อยเอามาร้อยเอง น้องขอบคุณมากครับ
เอาแล้วเว้ยลุงจะทำมันหกร้อยหกสิบแล้วเว้ย ซื้อสามร้อยหกสิบ สองกุ้งกับสองจอกับสอง
อันนี้ทอดมันอะไรทอดมันกุ้งเหรอ
ทอดมันกุ้งเลยครับ
อุ้ยอร่อยครับลืมตัดให้ชิม
เอ้ยไม่ใช่ทอดมันทอดมันกุ้งไม่เอาทอดมันกุ้งมา
มาหนูมา นี่ตัดให้ชิมก่อนเขายังไม่ได้จะชิมเลยสั่งสองแล้วเนี่ย อาจจะชิมแล้วอาจจะไม่สั่งก็ได้
ชื่อร้านอะไรนะสิริรัตน์
มาก่อนกล่องนึง
ฮะ
ทอดมันกุ้งมากล่องเร็ว
นี่ไง
อีกกล่อง
ชิมเลยลูกชิมเลยครับ
ชื่อร้านสิริรัตน์
ป้าใจดี ป้าขายดีป้าใจดี ป้าไม่เลี้ยงละ
ป้าคุณเองแล้วเหรอ
หมดแรงเลี้ยงละ
เอาไปจ้า
กินข้าวเลย ก็กินทีเดียวตอนเย็น ไปแล้วกู
ขอก้อนนี้เลยนะ
เอาเลยเอาเลย
อืม
อร่อยติดใจอุ้ย
สี่หกยี่สิบสี่
ชิมแล้วชิมอีก
ได้สองร้อย
กุ้งอร่อย
สองร้อยสี่สิบ
อร่อยอะไรอร่อยอร่อยทั้งคู่
ซื้อสองร้อยสี่สิบ
สี่
ยี่สิบสี่
สี่ยี่สิบสี่ สี่ยี่สิบสี่สามร้อย
เรียบร้อย
ให้ไปเท่าไหร่แกอ่ะ
แบงค์พัน
แบงค์พัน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 นี่ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะเจ้ขอบคุณค่ะ
บางช่วงไม่ทันเลยเพราะมัน
เย็นแอนแล้วโอ้มึงอย่าเร่งขนาดนี้มึงตายพวก ตังค์
ขอบคุณครับ ฮะ กลับแล้วยัง อืม
มีความสุขสนุกสนานพี่น้องทุกท่านที่มาอยู่ที่เมือง เรานะครับตลอด
อ้าว แล้วอะไรอีก
ดูดูดู
ของเรา
อ้าวไม่รู้อ่ะ
ดู
อย่าลืมมา
นี่เขาเรียกขนมอะไร
ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อ
ขี้หนู
ศาลเจ้าอะไรวัดจีนประชาชนสองเรียกผู้ที่ซึ่งอยู่ในตั้งแต่เด็กนะครับไปสักการะหลวงพ่อโตที่วัดสมโภชหรือว่าใครมาติดตาม
อันนี้ก็กำลังกลับแล้วเนาะ กลับบ้านนะ อืมร้อนจังเลย ยังไงต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไง ฝากรบกวนทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ